สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Sword of Fire and Ice เกมมือถือ MMORPG North Fantasy เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการบน Store ไทยแล้วนะครับ ทั้ง 2 ระบบนะ ทั้ง iOS และ Android ตัวเกมมีภาษาไทยครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ด สอนวิธีการเติมโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่ สายฟรีสายเติมน้อย ห้ามพลาดครับผมสำหรับเกมนี้ แจกไอเทมเยอะมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมโค้ดกันเลย อันดับแรกให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ ให้เรานะครับผมมาจดจำนะผม ID ผู้เล่นตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ อย่างเช่นของผม 13222 นะครับ แล้วก็ให้เราจดจำเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเนาะ ถ้าใครจำเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ก็ให้เรามาที่การตั้งค่าครับ แล้วก็กดสลับตัวละครครับ ให้เรากดย้อนกลับออกมาของผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Asia S8 เนาะให้เราจำเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ID ผู้เล่นนะครับผม จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ลิงก์กรอกโค้ดเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโค้ดไอเทมแล้วก็ลิงก์เติมโค้ดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LD Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LD Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LD Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในหน้ากรอกโค้ดแล้วนะครับ ถ้าเว็บของใครยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับผมให้เรามาเปลี่ยนภูมิภาคตรงนี้ให้เป็นไทยแลนด์นะครับ กดเปลี่ยนแล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นให้เรามากรอกรหัสโค้ดไอเทมตรงช่องรหัสรับไอเทมตรงนี้ครับสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไปตรงคอมเมนต์ให้นะ ให้เรากรอกได้เลยครับผม ผมขออนุญาตเติมให้เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ 15 โค้ดนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้เนาะที่ทางเกมแจกนะโอเค กดกรอกโค้ดเสร็จแล้วก็ข้อมูลเกมตรงนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะของผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชีย S8 เนาะแป๊บหนึ่งนะครับเอเชีย S8 กดเลือก Asia S8 ครับผมหรือว่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเนาะแล้วก็ ID ตัวละครนะครับผมนะ ตัวละครก็ที่ผมสอนเข้าไปดูในรูปโปรไฟล์เนาะของผม3 1 3 2 2 2นะครับ แล้วก็ให้เรามา ใส่รหัสยืนยันตรงนี้นะครับใส่ตามที่ระบบมันขึ้นให้เลยเนาะ กดใส่ให้ถูกนะทุกคนนะ โอเค ปึ๊บกดใส่ ครบแล้วนะครับผมให้เรากดแลกรับครับ นี่ก็จะขึ้น แลกรหัสสำเร็จนะครับผมเนาะถ้าใคร กรอกข้อมูลถูกนะครับผมแล้วก็กดยืนยันครับจากนั้นก็ให้เรากรอกโค้ดต่อไปได้เลยนะครับผมนะ สำหรับพวกID ตัวละครแล้วก็เซิร์ฟเวอร์มันจะบันทึกให้เราเองเนาะ แค่เรามาเปลี่ยน โค้ดไอเทมแล้วก็รหัสยืนยันตรงนี้ กรอกได้เลยโอเค กดแลกรับครับ อ๋ออันนี้ผมใส่ไม่ถูกนะ กดใส่ให้ครบทุกโค้ดนะครับผมบอกเลยแจกอย่างเยอะนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ นี่ ครับ กดกรอก gift code ให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมพอเรากรอกโค้ดครบหมดแล้วนะครับผมให้เราเข้าไปรับที่ซองจดหมายภายในเกมได้เลยครับให้เรามารับไอเทมที่เรากรอกโค้ดผมที่ สังคมครับ มาที่จดหมายเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็น gift package เนาะที่เรากรอกโค้ดนะครับผมบอกเลยครับผมแจกอย่างเยอะนะครับ เห็นไหมครับ กดรับทั้งหมดได้เลยครับ พวกเพชรเนาะนี่ทรัพยากรต่างๆเยอะมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแจกโค้ดสอนวิธีการเติมโค้ดสำหรับเกม Sword of Fire and Ice นะครับผมนะลองมาเล่นดูเนาะใครที่ชื่นชอบแนว MMORPG นะครับผมเกมนี้แจกเยอะ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ